สวัสดีครับลุงนันครับ
สวัสดีครับ
ครับลุงนันลืมนาแล้ว ลุงนันเล่ามาเลยแปลงนี้เป็นไงประวัติเป็นไง
ประวัติได้15เกวียน22 ไร่ได้ 15 เกวียน
22 ไร่ 15เกวียน
ตั้งแต่มาใช้ ใบหยกและธาตุภูเขาไฟใบหยกกับกิ่งทองเนี่ย รุ่นนี้คาดว่าจะได้เสมอนาครับ
เสมอแน่ๆไม่เอาเกินเหรอ
ใช้ทานสปีกด้วยผสมกับ เกินก็เป็นส่วนดี
<laughs> ที่สำคัญครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมรู้ว่าไล่ทีละเรื่องแปลงนี้22 ไร่อดีต15เกวียน ทำนาขาดทุนใช่ไหม
ขาดทุน
ขาดทุน มารู้ว่าแนะนำว่าลองใช้ดูนะแล้วถ้าภูเขาไฟใบหยกเล็ดลาวากระสอบแดงนี่สิงโตนำโชคแล้วก็ตัวนี้ นี่สุดยอดเลยเดี๋ยวลุงนันพูดนะแปลงนี้หมักไหมมีเทนเดอร์หมักเปล่าครับ
หมักเทนเดอร์ไปหน่อยหนึ่ง
หมักเทนเดอร์ด้วยแล้วก็
ข้าวดีดเหลือประมาณ 5% น่ะ
ข้าวดีดเหลือน้อยมากแทบไม่เห็นนะครับไม่มีเลยหญ้าน้อยมากเลยแปลงนี้เตียนครับนาสะอาด
แต่ไม่ ต้นทุนต่ำมากไร่ละ1,050 บาทรวมทั้งแร่ธาตุใบหยกและก็กิ่งทองทานสปีก
โอ้โห สุดยอดสุดยอดรวงนี่สวยกิ๊บเลยดู
รวมสี่สหายแล้วต้นทุนผมเหลือแค่1,050 บาท
นั้นรวมละเอียดยิบเลยต้นทุนต่ำที่สุดแต่นี้ต้นทุนต่ำที่สุดนะครับโอเคครับ
ไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งหมด
ไม่เข้าเลย
ใช้กิ่งทองอย่างเดียว
ไม่ใช้เคมี
ไม่ได้ใช้เคมีเลย
และ สิงโตนำโชคเล็ดลาวาภูเขาไฟใบหยกด้วยลาวาด้วยสองกระสอบในสีขาวกับสีแดงเนี่ยบวกเคมีไหม
ไม่ได้บวกเลย
ไม่ได้บวกเลย
ครับ
ต้นทุนจึงต่ำครับถ้าบวกเคมีเปลืองขึ้นไป
เรื่อง
แต่ขณะไม่บวกครับพี่น้องครับรวงดูครับโอ้ยเต็มไร่เต็มนาทองเหลืองอย่างทองตอนนี้เหลืองสวยสุดๆเลย
ก็รู้สึกว่าใช้แล้วดินมันดีขึ้น
อ่ะพระเอกตัวนี้
ครับ
ฉีดยังไงกิ่งทองนาโนเอนไซม์
ครั้งละ
กี่เที่ยว
หนึ่งขวดฉีดไป6 เที่ยว
22 ไร่1 ขวด1 ขวด
1 ขวด
6 เที่ยว6 ขวด
6 เที่ยว6 เที่ยว6 ขวด
ตอบโจทย์เลย งามมาก
งาม
พี่น้องครับบอกพี่น้องเกษตรกรเลย
เอาอยู่โรคภัยทั้งหมด
บอกพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศครับลุงนัน
บอกพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศ
ครับ
เชื่อผมนะครับ ใช้สี่สหายไม่ผิดหวัง
มีเทนเดอร์ แล้วก็เล็ดลาวาภูเขาไฟสิงโตนำโชคกิ่งทอง
เทนเดอร์ เลสลาวา กิ่งทองทานสปีก
ไทม์สปีด4ตัวนี้นะครับ
ผมเป็นเจ้าของคลัง100ที่95ผมมั่นใจว่าผมโชคดีที่ผมเจอสี่สหายนี้ทำให้ผม มีโอกาสได้ร่ำรวยครับ
มีการรอบนี้ฟื้นเลยครับรอบนี้ฟื้นเดี๋ยววันนี้จะสรุปกันว่านา22 ไร่ลุงนันได้เท่าไหร่ลุงอ้วนให้เท่าไหร่ละ130 ถังลุงนันเอาเท่าไหร่
ลุงนันเอาแค่เสมอหน้า
<laughs> ลุงอ้วนให้เกินไปเลยโอเคครับ
มักน้อยมักน้อย
เดี๋ยว มักน้อยโอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะรายงานผลนะครับเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกิน10 นาทีรถจะลงแล้ว
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะทราบกันนะครับว่าลุงนันได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับข้าวลุงนันข้าง451โอ้ยเกี่ยวยังไม่หมดครับ มีแต่รวงมันมีแต่รวงดูรวงสิครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับเกินไร่เกินนามหาศาลครับแปลงนี้22 ไร่ คาดการณ์กันแค่30 ตันน่าจะเกินอีกแล้วครับ อีกสักครู่ครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับ วัดแปลงนี้22 ไร่ลุงนันเคยขายข้าวแล้วกลับบ้านไม่ได้ เพราะอะไรลุงนัน
ได้15 เกวียน
22 ไร่เคยได้แค่15 เกวียนข้าวดีกินเกลี้ยงเลยแต่รอบนี้ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกชุดสี่สหายของเรานะครับมีแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกมีเทนเดอร์หมักแล้วก็เล็ดลาวาด้วย
ใช่
ฉีดด้วยกิ่งทอง6เที่ยวบวกตามสปีดทั้งหมด4สหายทำให้ลุงนันได้ข้าวถึง เท่าไหร่มาครับ30 ตัน
ถูกต้อง
22 ไร่ได้30 ตันครับพี่น้อง
ครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดใช่ไหมลุงนัน
ใช่ถูกต้อง
ไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย
ไม่ได้หว่านเคมีเลยไม่ได้เขาไม่ได้ผสมอะไรเลย
ยาเคมีต่างๆก็ไม่ฉีด
ไม่ได้ฉีด
ปุ๋ยก็ไม่บวก
ปุ๋ยก็ไม่ได้บวก
ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกล้วนเป็นแร่ธาตุนะฮะ
ถูกต้อง
มันแก้ดินปรับดินได้ดีมากสรุปแล้วลุงนันครับปลื้มใจดีใจมากๆครับ22 ไร่ได้ข้าวเกือบ30 ตันเลยเฉลี่ยไร่ละ132นะ
ครับ ใช่
โอเครวมเป็นเงินสุทธิที่ขายข้าวได้ทั้งหมด 265,248 บาท
ถูกต้อง
โอเคนะต้นทุนทำนาต่ำมากครับพี่น้องครับต้นทุนทำนาลุงนันแค่ 72,000 บาท 72,500 บาท
รวมทั้ง
ต่อไร่
รวม22 ไร่อ่ะ
ไม่ถึง 3,500 ต่อไร่ ต่ำมากต่ำมาก
ครับ
จะยึดแนวนี้ตลอด
ตลอด
จะบอกพี่น้องทั้งประเทศแล้ว
บอกพี่น้องบอกไปแล้วทั้งประเทศ
น่าปลื้มและได้ทุกคนดีใจกันมากๆครับเพราะว่าผลผลิตสูงมากสรุปแล้วลุงนันเหลือเงินกลับบ้านครับพี่น้องปกติลุงนันไม่เหลือเงินกลับบ้าน นะครับกลับบ้านไม่ได้
วันนี้เหลือเยอะ
วันนี้เหลือเยอะเหลือกำไรมากมายเลยครับกำไรสุทธิเกือบ 200,192,748 บาท
เกือบ200,000 ถูกต้อง
อันนี้เป็นตัวเลขที่สรุปจากตัวเลยนะฮะผลผลิตสูงมากโอเคครับลุงนันให้พูดถึงความรู้สึก ที่ใช้สี่สหายเราครับเชิญ
ดีมาก เลสลาวา และธาตุใบหยกดีมากใช้แล้วได้เงินเยอะ
กิ่งทอง
กิ่งทองทานสปีดใช้แล้วไม่ผิดหวังพี่น้อง ใช้ตามผม รวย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 
รวยแน่ รวยกันแน่พี่น้องรวยกันแน่เพราะต้นทุนต่ำดินก็จะดี
ครับ รวยแน่นอน ดินก็ดี
ดินดีผลผลิตดีครับที่สำคัญลุงนันบอกว่ากิ่งทองอ่ะ ฉีดไล่เพี้ยไล่หนอน
เอาอยู่ทุกอย่างเอาอยู่ทุกอย่าง
โรคมาลงแมลงหนอนเข้าเพี้ยจกจันเข้าก็ฉีดเอาอยู่
เอาอยู่ทุกอย่าง
ครับเชื่อลุงนันได้ครับลุงนันเป็นชาวนาที่ซื่อสัตย์และบอกตรงๆครับ ท่านบอกตรงๆไม่โกหกเลย
ไม่โกหกแน่นอน
ไม่โกหกนะโอเค2 ไร่ได้เกือบ30 ตัน ครับโอเควันนี้ลุงอ้วนลุงนันลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ